ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทีนี้ก็ญาติโยมก็เตรียม ลงไปข้างล่างจุดเทียนข้างล่างก็สัมภาระก็ เอาไปพร้อมเลยเนาะ พอพอจุดเทียนเวียนเทียนเสร็จแล้วถ้าจะขึ้นมาสนทนาธรรมก็ขึ้นมาได้แต่ถ้าใคร นั่นก็ตามอัธยาศัย
เอาไว้ข้างบนก่อนก็ได้
<laughs> ยัง ของศาลารวมใจเราแน่นขนาดอยากให้ไปนั่งผ่อนคลายอิริยาบถข้างล่าง
จะประกอบ
<laughs> เอาไปทัวร์เนาะ และอย่าลืมงานบุญของเราของวัดพุทธนันทารามอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดตุลา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนะโยม ที่ยี่สิบแปดสิงหาคม ทำบุญ วันแม่แห่งชาติแล้วก็บุญข้าวประดับดินด้วย เป็นการทำบุญเพื่อ เฉลิมพระเกียรติแล้วก็เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ มารดา บิดามารดาของเราด้วย ก็เจริญพรเชิญญาติโยมมาร่วมงานบุญ อีกครั้งหนึ่งคือวันที่แปด สิงหาคม
อาจารย์
ไปหายายดำไปหายายดำ ไป